สวัสดีค่ะ จากชิลเลอร์ระบบหล่อเย็นและอะไหล่เครื่องทำความเย็นนะคะ วันนี้นะคะเรามีเคล็ดลับดีๆมาฝากเพื่อนๆนะคะ ทำยังไงให้ล้าง condensing ได้ช้าลงนะคะ ซึ่งตัวนี้เป็นตัวช่วยที่ช่างส่วนใหญ่มองข้ามกันนะคะ อันนี้นะคะจะเป็น ตัวฟิลเตอร์นะคะที่เราทำขึ้นนะคะสำหรับเครื่องชิลเลอร์นะคะ เพื่อลดการล้างเครื่องให้น้อยลง หรือว่าช่างเนี่ยสามารถทำเองได้ที่หน้างานเลยนะคะ โดยที่ตัวคอยล์ร้อนเนี่ยจะสกปรกนะคะ แต่ช้านิดนึงนะคะ เพราะว่าตัวนี้เขาจะมี ตะแกรงนะคะที่ค่อนข้างละเอียดนะ สามารถกรองดอกหญ้าได้นะคะ อันนี้เราทำให้ลูกค้านะคะ เราทำเองนะคะ ผลิตเองเพื่อให้มันเข้าได้กับ condensing ชุดของเรานะคะ เดี๋ยวเราพามาดูงานที่ เป็นงานมาจากโรงงานนะคะ ซึ่งเขาอ่ะจะมาในลักษณะ condensing ที่เป็นแบบเปลือยอย่างเงี้ยนะคะ ไม่มีเลย ไม่มีตัวกรองอะไร ซึ่งเวลาลูกค้า